รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ค่ะก็สวัสดีนะคะดิฉันนางสาวการวรินทร์สุขเล่นะคะกรรมการวัดเขาหินโค้งนะคะตำบลคลองภูอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีค่ะนะคะวันนี้ก็ถ่ายทำรายการวิถีธรรมวิถีไทยทางททบ.5 นะคะวันนี้นะคะทางวัดเขาหินโค้งได้จัดงานกฐินขึ้นนะคะเพื่อนำปัจจัยร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถนะคะซึ่งพระอุโบสถเรานะคะ ยังขาดปัจจัยเป็นจำนวนมากนะคะและเราจะทำการจัดงานนะคะฉลองพระประธานพระอุโบสถนะคะในวันที่ 14 ธันวาคม 2567 นะคะจึงอยากขอเชิญชวนสาธุชนทุกท่านผู้ใจบุญนะคะมาร่วมบุญนะคะช่วยกันสร้างพระอุโบสถของวัดเขาหินโค้งนะคะอยากขอเชิญชวนทุกท่านให้มาร่วมบุญกันนะคะ
ครับสวัสดีครับผมต้องขอขอบคุณครับที่ท่านจะรองทานเศรษฐีรองทานในวันนี้ในงานกฐินณวัดเขาหินโค้งนะครับวันนี้ก็ได้จัดงานกฐินนะครับก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านเจ้าภาพนะครับที่มาจากกรุงเทพนะครับคณะท่านเจ้าภาพแล้วก็กฐินนะครับ บริวารกฐินก็ดีแล้วก็ประธานร่วมและคณะกรรมการร่วมแล้วก็ท่านเจ้าภาพทุกๆท่านนะครับที่มาในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับในฐานะที่ผมเป็นมัคคทายกนะครับมัคคทายกวัดเขาหินโค้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ท่านได้มาในวันนี้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ลืมเสียไม่ได้ขาดเสียไม่ได้นะครับก็ เศรษฐีโรงทานนะครับอาหารโรงครัวที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับร้อยกว่าโรงด้วยกันนะครับทางเราทางวัดเขาหินโค้งก็ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนนอกจากคำว่าขอบคุณและพรใดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอยู่ณบริเวณแห่งนี้เนาะณเขาหินโค้งแห่งนี้ที่เรานับถือและเทพเจ้าแห่งเขาหินโค้งก็คือท่านพ่อโตสนิทธรรมโมนะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกคนทุกท่านนั้นที่มาในงานกฐินในวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนั้นกลับไปแล้วจง มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานคิดสิ่งใดแล้วขอให้ดอกมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการด้วยเถิดงานหน้านะครับวันที่ 14 ธันวานะครับงานฉลองพระนะครับ พระวัดเขาหินโค้งนะครับที่เราหล่อพระประธานอยู่ในไว้ในพระอุโบสถนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับศิษยานุศิษย์ท่านพ่อโสดหรือว่าท่านที่ใจบุญทั้งหลายหรือ พุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญที่ ศรัทธาในการบุญนะครับก็ขอเชิญมาร่วมงานกันเองนะครับในวันที่ 14 นะครับธันวาคมนี้นะครับกี่วัน ครับ1 วันด้วยกันนะครับ1 วัน 1 คืนด้วยกันนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญนะท่านที่ชมรายการวิถีไทยวิถีธรรมนะ วันนี้นะครับก็ขอเชิญชวนเนาะได้ชมรายการนี้แล้วก็ขอเชิญชวนฝากไปยังศิษยานุศิษย์ท่านพ่อโสดสิริธโมและ ศิษยานุศิษย์ที่อยู่ต่างจังหวัดทั่วประเทศเลยนะครับที่รู้ชื่อ วัดเขาหินโค้งนะครับและผมในฐานะกรรมการณวัดเขาหินโค้งและไวยาวัจกรและคุณกจกรนะครับ ผู้ดำเนินการที่ว่าบริหารอยู่ในนี้นะครับจะได้รับมอบหมายจากท่านพ่อโสดสิริธโมนะครับเราก็จะทำในสิ่งที่ ท่านพ่อสั่งและท่านพ่อให้ทำนะครับก็ต้องขอขอบคุณเนาะท่านทางเจ้าภาพแล้วก็ ทางช่อง 5เนาะที่มีโอกาสมาให้เราบันทึกภาพเราลองขอฝากไว้ด้วยนะครับเพียงแค่นี้สุขสวัสดีจงมีแก่สาธุชนผู้ใจบุญทุกคนทุกท่านเทินนะครับอายุวันโนสุขังพลังขอให้ทุกคนทุกท่านนั้นมีสตังค์เยอะๆร่ำรวยทุกคนทุกท่านเทินครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา อันตรายโย สุขิติขายุโกภวะอภิวาทนาสิเลียสนิจังวุตาปัจจาวันตุเตภวตุสัมภมังคลังลา ตุสัมภเทวตาสัมปสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต